สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ หมี่กะทิว่าซ่านพี่น้องจ๋าหมี่กะทิบ่เคยได้กินมาเป็นบ่แม่นสิ40-50 ปีแล้วพี่น้องจ๋า บ่ได้เฮ็ดเองหรอกซื้อเพิ่นมายอมรับสารภาพพี่น้องจ๋ามารื้อฟื้นความทรงจำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บหลายแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังมาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกัน ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดจำได้ว่าโอ้ยแต่เป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ มีส่วนหนึ่งยายนางก็ราดน้ำกะทิไปอะเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิขออนุญาตราดลงไปนำแสดงว่าเพิ่นต้องใส่ไข่นำเนาะนี่ มันมีไข่ลอยอยู่ในน้ำกะทิ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถั่วดินเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นใส่ถั่วดินนำเบิ่งก็สิรู้เลยอะ เพราะว่ามีเม็ดถั่วดินอยู่ในนี้ ยายนางลองซิมเบิ่งน้ำมันล่ะโอ้โห แซ่บนึกภาพออกพี่น้องเอ้ยตอนสมัยอยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็สิหาบขายหาบ นั่งขายอยู่ในงาน พิธีต่างๆอะเนาะจ้ะพี่น้องหมอลำหนังอิหยังซี้เนาะโอ้ยจำได้ โอ้พี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บคักหลาย ยายนางเอาราดว่าแม่น สิเบิดถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักก็มีถั่วงอกเนาะจ้ะพี่น้องนี่ถั่วงอกแล้วก็กะหล่ำผักติ้วเพิ่นก็ให้มาเด้พี่น้องจ้ะผักติ้วแล้วก็มีถั่วฝักยาวเนาะจ้ะพี่น้อง มามามากินนำกันพี่น้องจ๋าพู้น โอ้ ได้บักหลายพี่น้องจ๋าพู้น ถุงละชุดละ20 บาทเองพี่น้องขา20 บาทแล้วเพิ่นก็มี ผักให้นำแต่ว่าอันนี้ยายนางซื้อ2ถุงเนาะจ้ะพี่น้อง ได้หลายหลายพี่น้องเอ้ย พู้น ตักน้ำมันใส่อีกก่อน เบิ่งขออนุญาตเอาถ้วย ออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องมันจั่งสิได้แนมเห็นกันชัดๆเนาะจ้ะ มาบัดนี้ ยายนางบ่โคเลผักใส่นำเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งกินไผกินมันดีกว่ายายนางบ่มัก มาเด้อพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ แม่นโลดรสชาติแบบนี้พี่น้องจ๋า ออกหวานๆหน่อยๆอะ เพิ่นเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวน่ะเส้นเล็กน่ะเนาะคือสิแม่นเนาะจ้ะพี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะพี่น้องจ๋า กะหล่ำจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง จำรสชาติได้ อยู่ในกรุงเทพฯก็บ่มีกินเนาะพี่น้อง บ่เห็นจ้ะ ถึงสิมีก็หากินยากเนาะจ้ะ สมัยก่อนแม่ค้าเพิ่นขายในงานเนาะจ้ะ หรือว่าเพิ่นหาบขายในหมู่บ้าน เพิ่นก็สิมีตั่งให้นั่งกินรอบหาบเนาะจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ยายนางมาอยู่บ้านบ่เห็นมีแม่ค้าหาบขายเด้เนาะจ้ะ หมายถึงหาบหมี่กะทิ หาบข้าวปุ้นขายเนาะจ้ะ หาบข้าวหลอกซอง เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่หาบเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นใช้รถพุ่มพวงมา บักหลายเด้พี่น้องจ๋า ผู้ใดเคยกินสมัยอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ จำได้บ่จ้ะเพิ่นขายจานเท่าใด 3 บาทถึง 5 บาทยายนางก็จำบ่ได้เนาะจ้ะ แซ่บตัวละพี่น้องกินกับผักติ้ว ตอนแรกยายนางก็งง เอ๊ะ เพิ่นให้ผักติ้วมานำอีหยังเนี่ย <laughs> ที่ไหนได้มันละแซ่บพี่น้องจ้า บ่ว่าแต่อยู่ในกรุงเทพฯหากินยาก อยู่บ้านเฮาก็หากินยาก บ่ค่อยมีคนเฮ็ดเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินหมี่กะทิก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมรับฟัง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ